อ่ะนี่วิธีสอนให้ดูพระที่ไม่มีชีวิต ถ้าเจอพระลักษณะเนี้ยค่ะประชาชนถูกหลอกกันเยอะมาก ถ้าตามศาสตร์ของคนโบราณเนี่ยหรือเขาเรียกว่าที่ผอ.ได้ เรียนรู้จาก ผู้ที่เก็บพระจริงๆแล้วเป็นนักสะสมพระอายุ เก้าสิบสาม นี่ถือไม่ธรรมดานะคะ แล้วเราเอาความเป็นจริงกับพระ ที่อยู่ในหีบ ที่เราได้เปิดหีบมาจำนวนมาก แล้วจนทำให้เราเนี่ยเป็นครูที่สามารถบอกคนอื่นต่อได้ อย่างองค์เนี้ยค่ะ ถ้าเราซูมเข้าไป ประชาชนทั่วไปจะแยกยากมาก แล้วพออ้อยดูถ้าเจอพระลักษณะนี้เนี่ยคือพระไม่มีชีวิต เป็นการแต่ง เขาเรียกว่าพระปูนปลาสเตอร์ ในรูปลักษณะของพระที่ดูอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ซูมไม่ไปนะ ดูเหมือนพระเนี่ย เก่ามาก แต่การเก่าอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นการแต่งให้เก่า แต่ถ้าพระที่เป็นธรรมชาติ จะไม่ออกแบบนี้ แม้กระทั่งที่จะบอกว่าองค์นี้เป็นยุคต้น ก็ไม่ใช่ ยุคต้นเนื้อจะต้องเป็นความ เอ่อเรียกว่าละมุนหรือ พระเนี่ยมีความชุ่มชื้นในองค์ พระคือมีลมหายใจมีชีวิต อันนี้คือปูนปลาสเตอร์และเคลือบให้ดูเก่า อันเนี้ยมีคน นำมาให้ผอ.ทั้งหมดเดี๋ยวผอ.จะเอาออกมาให้ค่อยๆดู การที่ผอ.ได้พระเหล่านี้มาเนี่ยเนื่องด้วยว่า สิ่งหนึ่งเนี่ยผอ.พยายามบอก ผ่านเฟซบุ๊กว่า จริงๆแล้วตัวผอ.เนี่ยอยากจะได้มา ที่เขาเรียกว่าพระที่ เป็นองค์ครูที่เป็นพระปลอม เพื่อที่จะให้ เป็นประโยชน์กับประชาชน อันนี้คือปูนปลาสเตอร์ที่แต่งให้ดูเก่าแต่ไม่เก่าจริง ถ้าเป็นพระยุคต้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู แต่พระองค์นี้ ผสมอยู่กับพระแท้ แล้วทำให้ คนเนี่ยจะแยกยากมาก เนี่ยหลุมบ่อนี้ก็ถ้าเราเรียนรู้จริงๆพระแท้จะไม่เป็นอย่างนี้ นี่เป็นการแต่งให้เก่าแล้วก็เป็นปูนปลาสเตอร์ นะ คือให้จำไว้เสมอว่าพระแท้คือสิ่งที่มีชีวิตแม้กระทั่งยุคต้น ยุคแรกๆไม่ค่อยมีมวลสาร แต่ความฉ่ำขององค์หรือพระที่มีชีวิตไม่แข็งกระด้าง จะไม่เป็นแบบนี้นะ อันนี้คือพระปลอมใครไล่ขายเราเนี่ยนะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะเส้นเส้นนี้มันติดมาเองนี่คือพระปลอมที่ไม่ใช่งอกออกมาจากองค์ แล้วก็สำคัญที่สุดนะ เนี่ยค่ะผอ.ต้องสอนเพื่อให้ประชาชนเนี่ยไม่หลงกล เนี่ยเขาเรียกว่าพระปูนปลาสเตอร์ การลงรักเช่นกันค่ะนี่คือรักปลอมรักเพื่อปิดบัง ปิดบังเนื้อแท้ที่แท้จริงแต่ถ้ารักหลุดล่อน ก็คือข้างในเนี่ยเป็นปูนแข็ง มันจะคนละอย่างกับพระที่มีชีวิต งั้นเตือนไว้ว่า โดยเฉพาะผู้สูงวัยจะโดนกันเยอะมากกับเรื่องพระเหล่านี้เนี่ยเนี่ยปูน ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยนะคะ สิ่งที่หลุดแล้วเนี่ยจะไม่หลุดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะพยายามใช้แสงให้มากเวลาส่องพระอย่าให้เหมือนใน พันตำรวจอะไรนะอะไรนะผู้กำกับที่มาลองของผอ.ฟ้า ที่บอกอย่าใช้แสงอย่าใช้แสงอ่ะ คือพระเนี่ยต้องใช้แสงพอพอเอามาทบกับพระวังหน้าของจริงที่เป็นพระทองคำเห็นไหมต้องรีบดึงกลับไปเลย อันนั้นน่ะไอ้คนแบบเนี้ยมันจะวิบัติเองอ่ะใครปลอมมันก็ชิบหายเอง มันชั่วหากินบน ความเชื่อของคนไอ้คนชั่วพวกนี้มันก็ต้องใช้กรรม นะ กรรมคือผู้กำหนด คือพระเนี่ยผู้ที่ปลอมเนี่ยหรือผู้ที่ทำเนี่ย มีความรู้มาก และก็ ชำนาญการด้วยเราไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใคร แต่ถ้ารู้ว่าพระไม่แท้แล้วยังกระจายให้ผู้อื่น หนีอะไรหนีได้แต่มันหนีเวรหนีกรรมไม่ได้ ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระชุดนี้ได้มาประมาณสามสิบกว่าองค์เดี๋ยวจะทยอยให้ดูว่าเป็นพระปลอมทั้งหมดนะคะ ที่เขาเอามาให้ผอ.ได้ เรียกว่า มาดูแล้วก็มาเช็คหรือเขาเรียกว่าลองวิชา แล้วก็สำคัญที่สุดนะผอ.นะ มีคุณตาอายุเก้าสิบสาม ดูพระเนี่ยขาดจับก็รู้แล้วจ้ะ แต่นี่ไม่ใช่จับอย่างเดียวมันต้องให้เห็นความเป็นจริงค่ะ เนี่ยปลอมเพราะปิดบังเนื้อใน